ต่อนะคะ ชั่วโมงสุดท้ายแล้วค่ะ ยังอยู่กับทิชาที่นี่ MellowPop กับช่วงนี้ Asia Station นะคะ อย่างที่ได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ชั่วโมงแรกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีสาวๆ เป็นศิลปินหน้าใหม่ที่เพิ่งจะเดบิวต์มาสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ มาพูดคุยกันตอนนี้อยู่ข้างๆทิชาตอนนี้แล้วด้วยนะคะ ต้อนรับน้องๆ DaruNi เลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สดใสเลยทีเดียวนะต้อนรับเช้าวันนี้ด้วยนะคะอ่ะก่อนอื่นให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวกันก่อนเลยดีกว่าจ้า
สวัสดีค่ะ พวกเรา DaruNi
จากค่าย Rabbit Moon ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เลมี่ DaruNi ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ เคลลี่ DaruNi ค่ะ
มิมี่ DaruNi ค่ะ
เย้
จีจี้ DaruNi ค่ะ
ซีวอน DaruNi ค่ะ
น่ารัก
ทีต้า DaruNi ค่ะ
เย้ชีชี DaruNi ค่ะ
ได้เลย
ได้เลย
ได้
เนียนเนาะ
สมาชิกลับ
เออแต่ว่าลับเกินไปอายุน่าจะห่างไกลอยู่เหมือนกัน อ่ะพูดถึงน้องๆกันหน่อยดีกว่าว่า มารวมตัวกันได้ยังไงทำไมกลายมาเป็นหกสาว DaruNi ได้ค่ะ
ค่ะ พวกเรา หก คนนะคะ จริงๆ ก็คือรู้จักกันมาสักพักนึงแล้ว บวกกับมีไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันนิสัยคล้ายๆกันหรือแบบแนวเพลงที่ชอบอะไรประมาณเนี้ยค่ะ บวกกับทั้งค่ายและ Rabbit Moon นะคะ เห็นโอกาสตรงนี้เห็นรู้สึกว่าเคมีพวกเราเข้ากันเนี่ยเขาก็เลยมอบโอกาสให้พวกเรามารวมตัวกันในโปรเจกต์ที่ชื่อว่า DaruNi ค่ะ
อืมชื่อโปรเจกต์หน่อยดีกว่าน่าสนใจมาก DaruNi แต่ว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ DaruNi นะคะ มาจากคำว่าดารุณีค่ะ
อ๋อ
ใช่ ซึ่งแปลว่าหญิงสาววัยสาวค่ะ ก็เหมือนกับพวกเราที่มีหลากหลายสไตล์ค่ะ รวมเป็น DaruNi ค่ะ
จริงๆก็คือเหมือนแบบว่าบิดคำมาจากภาษาไทยนี่แหละ
ใช่แล้วค่ะ
เฮ้ยแต่น่ารักนะ เป็นภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้เนาะ
ใช
ใช่ค่ะ
่
เก๋เลยนะคะ คราวนี้พี่อยากรู้ว่าเราเนี่ยได้ซ้อมร้องซ้อมเต้นกันนานไหมกว่าจะแบบได้เดบิวต์ซิงเกิลแรกออกมา
อืม
โหเรียกว่านานเหมือนกันค่ะ
อืม
เราความจริงก็อย่างที่พี่จี้บอกว่าเรารู้จักกันมาก่อนใช่ไหมคะเราเคยซ้อมร้องซ้อมเต้นด้วยกันมาก่อน
ค่ะ
แล้วพอได้รับโอกาสจากค่าย Rabbit Moon เนี่ย แล้วก็ซ้อมร้องซ้อมเต้นด้วยกันอีกแบบว่า
อืมอืม
เกือบปีได้เลยนะคะเพื่อที่จะมาทำเป็นเพลงนี้เป็นซิงเกิลแรกของพวกเรา
อืมอืม
พวกเราแบบตั้งใจมากๆเลย เพื่อให้ออกมาดีที่สุด ให้ทุกคนแบบว่า นี่แหละ เพลงที่แบบ สุดยอด
ใช่เพลงเดบิวต์ของพวกเรา
เพลงที่เราตั้งใจ
เฮ้ย energy มันมานะเมื่อกี้อะ เหมือนแบบเฮ้ยฉันบ่มมาเกือบปีอะเออฉันอยากอยากจะปล่อยให้ทุกคนได้ฟังกันแล้ว
จริง
แต่ว่าก่อนจะพูดถึงซิงเกิลแรกพี่ขอย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมเพราะว่าเชื่อว่าน้องๆแต่ละคนน่ะน่าจะแบบชอบชอบร้องชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วก็น่าจะมีไอดอล
ค่ะ
ในดวงใจกันเนาะแต่ละคนมีใครที่แบบว่าชอบหรือว่าเป็นไอดอลของเราในการเป็นศิลปินไหมคะ
อืม มี
เออมามา
แน่นอน
มีเยอะด้วยค่ะ
ตรงนี้ดูมีพิรุธมากๆอะยังไงเล่าให้ฟังหน่อยแต่ละคนชอบใครกันบ้าง
เจน
เริ่มเริ่มจากทีต้าก่อนนะคะ
ค่ะ
ทีต้าชอบพี่ว่านธนกิจค่ะ
อ๋
อื
ใช่
ม
อ
เป็นไอดอลในหลาย ๆ อย่างเรื่องการร้องเพลงเรื่องการพูดเป็นพิธีกรอย่างนี้หนูรู้สึกว่าเขาสามารถแบบว่าพูดได้แบบไปเรื่อย
ค่ะ เออเออ
ๆ แต่ว่ายังมีน้ำและมีเนื้ออยู่เสมอค่ะ
เออธรรมชาติ
ใช
ใช่
ใช่ไหมมีตลกนิดนิด
่ ใช่ค่ะ
ตลกเยอะเลยแหละอะ
ใช่หนูก็ยังคิดอยู่ว่าไม่น่านี้
แต่ว่าก็เนื้อหายังได้อยู่
ใช่แล้วว่าเป็นคน
ใช่
อืม
ที่ฟังเรื่อย ๆ มากแบบว่าฟังไปแล้วแบบเฮ้ยจริง
อืม
ใช่ เฮ้ยสนุกอย่าง
เอ
อ
งี้ใช่
ื
ค่ะใช่
ม
อเป็นพี่ว่านธนกฤต
ใช่
ใช่
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะตรงกลางล่ะคะ
ของหนูนะคะคนที่ทำให้หนูได้มายืนจุดนี้ค่ะก็คือ บี ที เอส ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือกำลังติ่ง
เหรอ
เอ็น ซี ที อยู่ค่ะซึ่งแบบเมื่อวานเขาเพิ่งปล่อยเพลงด้วยของน้องดีม Smoothie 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 หนูชอบมาก
เออ ตัวจริงตัวจริงเอาตอน บี ที เอส เราชอบใครอ่ะ
โอ้
โอ้
บี ที เอส มีเจ็ดคนใช่ไหมคะ
เออหนูชอบใคร
เออวันละคนได้ไหมคะ
โอ้โห
หนึ่งสัปดาห์ก็มีเจ็ดวันอยู่แล้วหนูไม่สามารถเลือกเมนได้เลยจริง
เจ็ดวันเจ็ดคนไปเลยอย่างงี้เนาะ
จริง
ถูก
โอ้
ค่ะ
ต้อง
นะคะอ่ะของเราล่ะ
ก็ของหนูเพิ่งจะไป fan con ของเขามา ก็คือ
ถูก
พี่เต็น เอ็น ซี ที Super M Wavy นะคะ
โอ้โห
ชอบมากคือชอบมาก เพราะว่าเขาเหมือนแบบเป็นตัวแทนของความพยายามเลยอะแล้วแบบมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าสถานการณ์ของหนูอะมันจริงๆจะบอกว่าคล้ายกับของเขาไม่ได้เพราะว่าหนูก็ไม่ได้ไปรู้เบื้องลึกเบื้องหลังของเขามาขนาด
ใช่
ค่ะ
นั้นแค่เวลาเห็นเขาแบบผ่านจุดนั้นมาได้เราก็รู้สึกว่าเอ้ย เราก็เหมือนแบบมีแรงฮึบสู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนเป็น passion เป็นแรงใจในวันที่รู้สึกท้อมากๆค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
เขาหล่อด้วยค่ะ
สมมติถ้าพี่เต้นได้ฟังพี่เต้นคงดีใจเนาะที่แบบเป็นแรงบันดาลใจให้กับหนูได้เนาะอ่ะด้านหลังล่ะคะ
ค่ะสำหรับหนูก็หนูชอบ โฟร์อีฟค่ะ
อ่
เอ
ใช่ เพ
า
อ
ราะว่ารู้สึกคือความจริงแล้วชอบก็ชอบมาตลอดค่ะ คือเหมือนว่ามันมีช่วงหนึ่งที่หนูอ่ะอืมได้ใช้เพลงเขาในการที่จะต้องทำอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าพอยิ่งฟังเพลงยิ่งชอบ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่า ประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ รู้สึกว่าคล้ายก็คือเหมือนเราจะต้องต่อสู้ฝ่าฟัน survival ต่างๆนะคะ เพื่อที่จะมาอยู่ตรงนี้ให้ได้ก็เลยรู้สึกอินมากๆ แล้วก็ชอบทุกเพลงของเขาเลยรู้สึกว่าทุกๆคนมีความน่ารักมีเสน่ห์ในแบบของตัวเอง โดยที่แบบว่าเราดูแล้วเราไม่สามารถเลือกเมนได้เลย เพราะว่าทุกๆคนแบบน่ารักเหมือนกันมากค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจในความเป็น โฟร์อีฟ ที่ไม่มีใครเหมือนจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห
นั่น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 
ไม่ธรรมดาเราเป็นโฟร์ไอตัวจริงเลย มาค่ะ
ค่ะสำหรับเคลลี่นะคะ ก็บอกเลยว่าวงนี้เป็นวงที่ทำให้แบบรู้สึกปลุกใจขึ้นมา เพราะว่าเหมือนเขาแบบพูดคำคำหนึ่งขึ้นมา ว่าแบบแค่เราเชื่อในตัวเองอะแล้วก็สามารถทำมันได้ ก็คือ เอ็กโซ ค่ะ
โอ้
เอลลี่
เฮ้ยแต่ละคนมีแบบวงในดวงใจจริงๆอ่ะคนสุดท้ายแล้วลูก
ค่ะ แบบว่ามี่จะเปลี่ยนการชอบไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนี้ชอบพิกซี่ค่ะ เพราะว่าเวลาดู perform เขาแบบเขาทำถึง
จริง
ใช่ คือแบบดูแล้วแบบทุกทำถึงมากค่ะคุณน้าชอบมากค่ะ
คุณนาเลิศมาก คุณนามาเบลสะบัดผมทีพี่คอเคสเอาจริงๆแต่คุณนาสะบัดได้เป็นร้อยรอบ ไม่มีปัญหาเลยเนาะ
คือผมผี
ผมผี
ผมผีสั่งได้
เลิศมากจริงๆ คือจะบอกว่าแต่ละคนตอนที่พูดถึงศิลปินที่ตัวเองชอบอะทุกคนตาเป็นประกายหมดเลยอะเหมือนเราแบบเอ้ยเราชื่นชอบคนเหล่านั้นจริง ๆ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้เราได้จริง ๆ เนาะด้านหลังคือมีความแบบประทับใจคุณนา เอาล่ะคราวนี้มาถึงผลงานของพวกเราเองบ้างดีกว่า ซิงเกิลแรกที่ปล่อยออกมาชื่อเพลงว่า
หนูพูดได้ไหม
ความลับนางฟ้า Secret Angel
โอ้โหพี่ว่า No One Else ชื่อวงชื่อเพลงยาวแล้ว วันนี้พี่เจอวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ชื่อเพลงยาวกว่า ยังไงเนี่ยเล่าสิว่า เอ๊ะ เพลงนี้มันเกี่ยวอะกับอะไรยังไงเนี่ยหาประมาณไหน ใครเล่าดีใครเล่าดี
เออค่ะอ่าอ่ะ เคลลี่ก็ได้ค่ะอ่าก็เพลงนี้นะคะจะเป็นเพลงที่เกี่ยวว่าเราพวกเราเนี่ยเป็นเด็กสาวที่แบบฮอตมากในโรงเรียนหนึ่งอะไรอย่างนี้ แล้วก็แบบอุ๊ยเดินไปเจอรุ่นพี่คนนึงแบบหล่อมากแบบคนนี้ใช่เลยคนนี้ปิ๊งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบทำยังไงดีนะแล้วแบบมีความในใจแบบปิ๊งปิ๊งพี่จังเลยค่ะ แต่พูดไม่พูด จะพูดหรือว่าไม่พูดนะ
เออเราก็เลยเก็บเรื่องเนี้ยมาคุยกับเพื่อนสาวว่าแบบทำยังไงกันดี เราก็เลยแบบ เอ้ยถ้างั้นปรึกษากันว่าเราลองไปบอกพี่เขาดีไหมว่า ถามเขาดีกว่าว่าหนูพูดได้ไหม พูดว่าปิ๊งปิ๊งพี่ได้ไหม อะไรประมาณนี้ คือเหมือนถามแต่ความจริงเราบอกไปแล้ว ประมาณนี้ค่ะ
แล้วด้านหลังที่บอกว่าความลับนางฟ้าคือยังไง
ก็คือเป็นความลับว่าเราจะปิ๊งพี่ <laughs> ใช่ มันคือความลับของเรา อย่างเราเป็นนางฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราแบบปิ๊งพี่คนเนี้ยมันคือความลับของเรา ก็เลยกลายเป็นความลับนางฟ้า
ใช่ คือมันเหมือนแบบว่าเราป๊อปในโรงเรียนก็คือเราเป็นนางฟ้าในโรงเรียน
แก๊งนางฟ้า
ใช่ แล้วทีนี้เราก็ไปเจอกับพี่คนหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาคือใคร แค่รู้สึกว่าเฮ้ยถูกชะตาจังเลย แล้วสุดท้ายเนี่ยตอนจบของ เอ็ม วี เขาก็เปิดเผยออกมาว่า นี่แหละความลับของเขา
เออ
ซึ่งถ้าอยากรู้นะคะ สามารถที่จะไปดู เอ็ม วี ของพวกเราทาง ช่อง RabbitMoonCorp ได้เลยนะคะ พิมพ์ไปว่าหนูพูดได้ไหมความลับนางฟ้า Secret Angel ค่ะ
เย้ พี่ชอบวงนี้จังเลยอ่ะ เหมือนหนูคัด energy ทุกคนมา หนูไม่มีใคร energy drop สักคนเลยนะหกคนเนี้ยคือทุกคนแบบ energy พุ่งเท่ากันหมดเลยอ่ะ
ต้องค่ะพี่สาว
มัน มันสนุกมาก
เอาเลยเริ่มเลย
มันเริ่มเลย มาคราวนี้เพลงนี้ได้ใครมาทำให้ใครเป็นโปรดิวเซอร์
เป็น
พี่เมฆค่ะ
มาชิน่าป่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้โห คนนี้เขาทำ T-pop โอ้โห เยอะมาก
มาก
ทำถึงสุดๆ แล้วเป็นไงได้แบบไปทำเพลงกับเขา เขาดุไหม
ไม่ดุค่ะ
ไม่ดุ
แต่นิ่ง
แต่เขาละเอียดมาก
ใช่
ใช่เขาเขาจะเก็บทุกอย่างเลยเหมือนแบบอืมขอได้อีกนิดนึง ตรงนี้อ่ะสอเสือยังแปลกๆ ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงแล้วเขาก็จะแบบมีการมาเอาแบบช่วงนี้ที่เราร้องดีกับอีกช่วงหนึ่งที่เราร้องดีมาต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบโหแล้วเขาเนี้ยบมากจริง
ใช่ ค่ะ
แล้วเพลงออกมาแล้วแบบพวกเราชื่นชอบมากค่ะ ความจริงก็ชื่นชอบมาตั้งแต่ฟัง demo แล้ว
ใช่ ค่ะ
แบบหูฟังแล้วแบบกรี๊ดแตกกันหมดเลยว่าแบบมัน DaruNi มากใช่แล้วพอได้ฟังเพลงที่แบบเป็นเสียงที่เราร้องจริงๆอะค่ะ ยิ่งแบบหูพี่เขาทำนี่ดีมากแบบขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะที่ทำเพลงนี้ออกมาให้พวกเราได้ร้องค่ะ
เพลงนี้เป็นแนวไหนอะสาว
เพลงนี้อะค่ะจะเป็นกลิ่นอายยุค สองพัน ค่ะ ซึ่งเป็นแนว bubblegum pop ค่ะ ซึ่งเป็นป๊อปจังหวะเร็ว แล้วมาผสมกับ electronic pop ให้เข้ากับปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ๆ หนูเกิดทันไหมลูกสองพันน่ะ
สองพัน อาจจะปลาย สองพัน นิดนึง
ถ้า
ใช่
ถ้าสองพันสิบทันนะเนี่ยเธอไม่จำเป็น
เบา
คนนี้เขาชอบเต้นมากเลยนะคะ
จริงเหรอ
อ่ะ
โอ้เป๊ะนะจุดๆนี้คือ energy เกินเกินต้นฉบับไปไกลแล้ว ลดมาก อ๋อแสดงว่าเราจะทานเป็นแบบปลายยุค สองพัน มากกว่าใช่ไหมแต่ว่ากลิ่นอายมันจะเป็น
ใช่ค่ะ
feel ประมาณนั้นเนาะ เป็นป๊อปยุคยุคนั้น
ใช่ ค่ะ
ซึ่งถ้าคนรุ่นพี่ฟังคือติดหูเลย ฟังแล้วแบบชอบมันใช่เลยอย่างเงี้ย เออ แต่คราวนี้พอออกไป feedback ที่กลับมาเป็นไงบ้างเพลงนี้
อืม
ดีนะคะแบบว่ารู้สึกว่าโจทย์ที่เราตั้งใจไว้คืออยากให้เป็นเพลงที่มีกลิ่นความแบบสองพันเพลงที่มันนึกถึงสมัยก่อนนิดนึงซึ่งทุกคนก็พูดออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าแบบว่าเอ้ยนึกถึงเพลงสมัยนู้นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ทำถึงอยู่ตั้งแต่ชื่อวงยันแบบแนวเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอ้มันจะเป็นเป็นในทิศทางเดียวกันเนาะเออ
ค่ะ
ดีจังเลยคราวเนี้ย เอ็ม วี ก็คือจึ้งใจเหมือนกัน ไม่แพ้กัน เล่าถึง เอ็ม วี ให้ฟังดีกว่า คือพี่เห็นหนูไปหลายที่มากเลยอะ เดี๋ยวหนูไปโผล่ตรงนั้นตรงนี้ตรงนู้น ยังไงคะ เอ็ม วี เพลงนี้
โห
ค่ะก็เรียกได้ว่าเริ่มตั้งแต่ตอนถ่ายเลยละกันค่ะ แล้วก็เริ่มขึ้นรถ คือรถตู้ตอนตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มแล้วก็ไปแต่งหน้าเริ่มแต่งหน้าก็ประมาณตอนเที่ยงคืนค่ะ แล้วก็เปิดกล้องก็ตอนตีสองที่ตรงช่อง
ช่องนนทรี
ค่ะ ตรงนั้นก็คือเริ่มถ่ายตีสองยาวจนถึงตีห้าหกโมงค่ะ ตั้งแต่แบบมืด เพราะว่าตอนช่วงเวลานั้นอะมันจะไม่มีคนแล้วแสงก็จะได้สุดใช่ไหมคะ ก็คือถ่ายจนแบบถ่ายจนคนเดินมาค่ะ ถ่ายจนคนกลับมาทำงานกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็หลังจากช่วงต่อจากนั้นอะก็ยาวต่อไปคือขึ้น
รถไฟ
รถไฟฟ้า
บี เอ็ม เอ็น ต่อค่ะ แล้วก็อุปสรรคในรถไฟฟ้า บี เอ็ม เอ็น ก็คือ เรามีการขอสถานที่นะคะ แต่ว่ามันเป็นช่วงระยะระยะเวลาที่มีการมีผู้คนมาใช้ด้วยจริง ๆ ด้วย
มีการสัญจร
ใช่แล้วก็ต้องเหมือนแบบหาหาช่องโบกี้ที่แบบว่าคนว่างที่สุดค่ะ แล้วก็แบบขอแบบขอพี่ๆแถวนั้นว่าแบบขอใช้สถานที่นะคะอะไรเงี้ยแล้วก็มีการให้พี่พนักงานนะคะที่เขามากับเราเนี่ยก็ตั้งป้ายค่ะ ขอใช้สถานที่ค่ะใช่แล้วก็เราต้องแบบดูช่องจังหวะดูอะไรอย่างงี้ด้วย
แล้วก็แบบด้วยความที่แบบมันเป็นพื้นที่สาธารณะใช่ไหมคะแล้วกล้องก็จะอยู่อย่างนี้แล้วก็จะแบบเบียดเบียดกัน
ใช่
แล้วเราก็แบบว่าเราต้องโหนนะคะ
ใช่ๆ
แบบว่าไปเรื่อย
การทรงตัวก็ต้องแบบระดับหนึ่งเลยค่ะที่แบบ
เพราะเขาก็คือวิ่งจริงเนาะ
วิ่งจริง
เขาก็ไปจริง
เราเราด้วยความที่มุมกล้องมันเป็น fish eye อะค่ะคือเขาก็เลยบอกว่าห้ามอยู่ริมเด็ดขาดเพราะว่าถ้าใครอยู่ริมอะเราจะต้องน่าอ้วนเราจะต้องเบียดกันให้มาอยู่ตรงกลางเข้าไว้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นก็คือแบบว่าลมหายใจลดกันเลย ก็คือ
ใช่
ก็คือเอ่ออ่ะขนลุก DaruNi สุดๆ
นี่แสดงว่าคืนนั้นน่ะหนูไม่ได้นอนถูกไหม
ไม่ได้นอน
ต้องแบบโต้รุ่ง
ใช่แล้ว
ๆ เพราะว่าทั้งวันนั้นคือเราไปทำธุระไปเรียนไปนั่นไปนี่กันมา
โอ้โหโหดมาก แล้วตอนฉากเต้นคือหนูเต้นกันที่แบบสถานีรถไฟถูกไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
เออแล้วอย่างตรงนั้นน่ะคือเราถ่ายกันกี่โมงทำไมไม่มีคนเลยอ่ะ
ก็อย่างที่บอกคือช่วงประมาณตีสองที่เราเปิดกล้องเต้นตั้งแต่ตอนนั้น
หรือว่าช่องอันนี้
รถไฟรถไฟ
ช่องนนทรี
ไม่
มีช่องนนทรีแล้วก็จะมีในสถานีรถไฟ
อันนั้นจริงๆก็มีคนเดินอยู่ค่ะ ตรงสถานีกลาง
เออเออ
ใช่แล้วพอแบบว่าคนน้อยลงเราต้องแบบรีบถ่าย
ใช่ค่ะ เป็นแบบแบบจังหวะนี้แหละที่แบบคนไม่มี
มามาลุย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 
มันต้องห้ามมี take ไหนที่พลาดเลยค่ะ คือเราต้องทำให้มันดีทุก take
แข่งกับเวลา
ระยะเวลาจำกัด
ใช่ เพราะว่าด้วยความที่มันจำกัดทุกอย่างค่ะ
โอ้แต่ดีนะหนูไม่มีใครหน้ายมสักคนเลยอะลูก
แต่ว่าเรื่องนี้ก็แบบ
boost กันตลอด
ใช่ boost กันตลอดแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ช่างหน้าช่างผมด้วย
ใช่
ทำถึงสุด
เขาพยายาม boost ให้เราไม่อ่อมเลยค่ะเรื่องเมาทั้งนั้น
ใช่ พี่เขาจะแบบได้อีกลุกได้อีก
ๆเลิศมากนี้ถูกทำถูกทำถูกกันทั้งวัน
บิวกันสุดๆ อย่าอ่อมอย่าอ่อม feel นั้นเนาะมีพระเอก เอ็ม วี ด้วยอ่ะ
ใช่
เป็นใครอะไรยังไงแล้วสิ
เขาเป็นใครเนี่ย
เขาเป็นใคร เขาเป็นใคร
เขาเป็นพระเอก เอ็ม วี นะคะก็คือเจมส์เพรสคอตนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆ หนูกับพี่เลรู้จักกันอยู่แล้ว เพราะเป็นเพื่อนที่มหาลัยแบบอยู่เอกเดียวกันเลย
นี่ไงเอาแล้วสรุปใน เอ็ม วี เขาแบบชอบใครอ่ะในนางฟ้าหก
โอ้ยแน่นอนว่าเป็นหนูหรือเปล่า
อ้าย
หนูว่าหนู
แต่พี่ว่าเป็นพี่
คือคนคนจริงเขาจะไม่พูดเยอะ
แต่นายพูดแล้วล่ะค่ะ
เอาเป็นว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่พระเอกชอบใครแต่ว่าได้ถ่ายรูปคู่นะคะ แนบชิดที่สุดนะคะ
เอาเป็นว่า
แต่ว่าแต่ว่าพี่พระเอกยืนมองคนนี้นะคะ
คนอื่นเขาแอบมองคนนี้พี่พระเอกมองนะคะ
คมกันสุดฤทธิ์
ไม่รู้ไม่รู้ก็ต้องให้ทุกคนไปตัดสินใจกันเอาเองที่
ต้องไปดูใน เอ็ม วี
ใน เอ็ม วี มีเฉลยปะ
ตัดสินใจกันเอาเอง
เป็น
ว่ามีเพราะว่าตอนตอนแรกอ่ะพระเอกเขาเลือกมานั่งข้างๆหนู
มันว่างที่เดียวค่ะ
มันว่างลืม
คนอื่นเขายืนเบียดกันอยู่เนาะ
อ่ะเพราะฉะนั้นเพลงนี้ต้องไปดู เอ็ม วี ให้ได้ จะได้รู้ว่าเอ๊ะสุดท้ายแล้วเนี่ยยังไงเนาะสำหรับพระเอกคนนี้รวมไปถึงท่าเต้นต่างๆที่ดูแล้วแบบโอ้โหใส่เต็มกันมากคุณนา คุณนาเต้นไปกี่รอบคะทั้งหมด
โอ้โห
คือนับไม่ทัน
บางทีการเต้นวันนั้นทั้งวันอาจจะแบบเยอะกว่าทั้งหมดที่เราซ้อม
หลายรอบมากเลยเหรอ
หลายรอบค่ะหลายรอบ
เพราะมันมีเปลี่ยนแบบมุมกล้องด้วยเนาะเปลี่ยนสถานที่ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะมีเรื่องอะไรโกโก้ใน เอ็ม วี ตอนไปถ่ายเราให้ฟังหน่อยได้ป่ะ
เรื่องโกโก้เหรอคะ
โกเล็บหลุดค่ะ
โอ้
เล็บหลุดใช่เพราะว่าเอ้ยอันนี้พูดได้ไหม
ได้เลยพูดได้
เพราะว่าตอนเช้าตอนเช้าไม่มีเล็บแต่ตอนเย็นมีเล็บแล้ว เพราะว่า request พี่พี่สไตลิสต์ไปว่าอยากได้เล็บค่ะเขาบอกว่าจะได้เหรอเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ต่อกันนั้นบอกได้ค่ะเอเนจีมันได้ขอขอก่อนก็เลยมีเล็บมาแต่ว่าเล็บมาแล้วก็เหมือนแห้งไม่ทันเพราะต้องเข้าซีนเต้นพอดีกลายไปว่าหายไปเล็บหนึ่งแล้วตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอ
หายไปเลย
แต่ก็ดีว่าใน เอ็ม วี ไม่ค่อยเห็น
เออเพราะเราเต้นอยู่เนาะมันก็จับไม่ทันเนาะ
มีไหมมีไหม
มีอีกไหม
มี
ของของหนูตอนที่แบบว่าหลังจากที่ถ่ายที่ช่องนนทรีอะค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าแบบเต้นเยอะมากจนผมกับหน้าเริ่มแบบอันนี้แล้วพี่เขาแบบไปรุมทำหน้าทำผมหนูอยู่ข้างสะพานลอยแล้วแบบมีฝรั่งเดินผ่านไปผ่านมาแล้วเขาก็มองแบบว่าอะไรเหรอแล้วทีเนี้ยพี่แต่งหน้าก็แบบว่าก็เลยจะส่งรูปไปงานโรงเรียนค่ะ แบบตอนนั้นหนูเขินมากเพราะว่าแบบมันนั่งอยู่ข้างๆอ่ะแล้วแบบตรงนี้เป็นสะพานขึ้นไป
พี่วินมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ใช่แล้วหนูแบบแล้วมีกลิ่นหมูปิ้งลอยมาแล้วแบบเนี้ยคือมีทุกอย่างอ่ะแล้วหนูแบบโอเคแต่เพื่องานเราทำได้เราทำ
feel แบบ on street ของแท้
ข้างบนก็คือเป็นสะพานก็คือเรานั่งอยู่ข้างล่างสะพานลอย
ใช่
เลิศฉ่ำมาก
ว วาย ทู เค สุดๆ
สุดๆ
แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่เรื่องอองๆค่ะแต่ว่าอันนี้หนูเล่าได้
ได้สิยังไง
ก็คือเหมือนว่าตอนนั้นมันเป็นซีนของหนูค่ะซีนเล่นสเก็ตบอร์ดแล้วแบบว่ามันมันดึกมากๆอย่างเงี้ยค่ะเป็นเออเป็นเรื่องเล่าที่หนูไม่เคยเล่าให้แบบให้ใครคนอื่นฟังเลย
พี่ไม่รู้พี่ก็รู้
อ๋อโอเค
อยู่ด้วยกันเนาะตอนนั้นนะพี่ไม่รู้
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
โอเคค่ะแล้วเหมือนแบบว่าหนูอ่ะก็ถลายอยู่ข้างๆช่องนนทรีใช่ไหมคะมันจะเป็นสะพานแล้วเหมือนจู่ๆค่ะก็มีพี่มนุษย์คนหนึ่งอ่านักท่องเที่ยวคนหนึ่งเขาขับรถอยู่จะกำลังจะผ่านสะพานนั้นนะคะแล้วเหมือนเขามองขึ้นมาแล้วเห็นเราแล้วเหมือนเขาก็หยุดตรงกลางไฟแดงเลยค่ะแล้วเขาก็แบบ ตะโกนอะไรไม่รู้แบบฟังไม่ออกเพราะว่าเขาพูดภาษาอื่นใช่ไหมคะเขาก็แบบ แล้วหลังจากนั้นเขาก็หายไปค่ะ หายไปแล้วก็ถ่ายกันโอเคไม่ได้มายอะไร แล้วจู่ๆคือเขาหายไปจอดรถเพื่อวิ่งขึ้นมาหาเรา
แล้วเขาก็พูดว่า
พูดว่าอะไรไม่รู้
พูดว่าเขาอ่ะเป็นนักแสดงถ่ายเขาเขา
ใช่ถ่ายเขาถ่ายเขา
ทำอยู่
ใช่เขาบอกว่า
จบแล้ว
เขา
ใช่ไม่ต้อง
นักแสดงประเทศนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถ่ายเลยถ่ายเลยอย่างงี้
คือเขาเขาเขาส่งเสน่ห์ทีต้าไงเขาเลยอยากที่จะลงมาเป็นเทวดาให้ทีต้าเลย
คือเขาอยากจะเข้าซีนกับเราด้วยไงอยากจะถ่ายด้วย
ใช่ คือ อันนี้พี่เจมส์
อาจจะยังไม่สมประกอบด้วย
แบบว่าพี่เจมส์คือต้องหลบเลย ให้เขามาเป็นพระเอกเลย
เฮ้ย
ไม่ใช่เราเล่นกันเราเล่น
ตายว่าเอาจริง
ทั้งกองต้องหลบให้เขาค่ะ
ไม่เพราะว่าตอนนั้นน่าจะเป็นเวลาสักตีสองอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะง่วงนอนหรือว่า
ที่ว่าเขากึ่ง
เออหนูว่าเขากึ่ง
ที่ว่าเขามาทรงกึ่งมากกว่าเขาเป็นแบบฝั่งเอเชียหรือแบบเป็นฝรั่ง
เอเชียค่ะเอเชีย
อ๋อฝั่งเอเชีย
แล้วเขาเขาน่าจะเห็นว่าพระเอกของเราเป็นฝรั่งเขาเขายอมไม่ได้อะไร
ไม่ได้ไม่ได้
มาหนูเข้าใจ
เห็นไหมเนี่ยพอไปถ่ายกันแบบนี้ก็จะมีแบบคนแถวๆนั้นนะเนาะมาจอยมาสนุกสนานกันนะคะ กว่าจะได้เป็น เอ็ม วี ออกมาถ่ายไปประมาณ หนึ่ง วันเกือบ หนึ่ง วันเต็มๆ
เกือบหนึ่งวัน
แต่ว่าคือพอไปเริ่มกลางคืนนะเนาะมันก็จะโหดนิดนึง แต่ภาพออกมาเป็นไงบ้างคะถูกใจไหมสาวๆ
ถูกใจมาก
รู้สึกว่าทำถึงสุดๆเลยค่ะแบบว่าไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอาย
ใช่
เอ็ม วี หรือว่าสีโทนสีเนี่ยรู้สึกว่า เฮ้ย มันตะโกนว่าห้อง
หอนได้หอนแล้ว
เออหนูลูกเลิกเป็นนักร้อง เล่นตลก เดี๋ยวไมโครโฟน สนุกมากมันโฮงมากเลยเหรอโอ้แต่ดีมากเพราะว่ามันมีกลิ่นอายของความเป็นยุค สองพัน จริง ๆ อ่ะไอแบบเป็นรูปเหมือนตัดแปะใดๆเป็นภาพแบบดูแบบภาพเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออได้ feel มากเลยเพราะฉะนั้น เอ็ม วี นี้ไม่ดูไม่ได้ถูกไหม
ถูกต้อง
รวมไปถึงท่าเต้นที่มีก็คือไม่เต้น
ไม่ได้
ยังไงสอนหน่อยสิ challenge
อุ้ย
ได้เลย
เอามาพี่ตาสอนสิ
เริ่มเลยค่ะ อย่างแรกนะเราชี้ไปที่ปากของเราสามทีนะคะสามครั้งเป็นหนูพูดได้แล้วเราก็จะ wave ค่ะ ไหม แล้วก็ปิ๊งปิ๊งสี่รอบค่ะ พูดว่าปิ๊งปิ๊งพี่ได้กลับค่ะ ไหม แล้วก็ชี้ปากตัวเองสองรอบค่ะ พูดว่า love love พี่เช็ดปากได้ไหม แล้วก็สะบัดหัวค่ะหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วชี้ไปด้านหน้า
ไม่รู้ว่าพูดดีไม่ดีไม่ดีไม่ดี
ได้อ่ะงั้นขออีกหนึ่งทีแบบ on beat เลยอ่ะร้องเป็นเพลงได้เลย
ได้ค่ะ มาห้าหกเจ็ดแปด
หนูพูดได้ไหม พูดว่าปิ๊งปิ๊งพี่ได้ไหม พูดว่า love love พี่ได้ไหม
เอ้ย
ไม่รู้ว่าพูดดีไม่ดีไม่ดีไม่ดีหนูพูดได้ไหม พูดว่าปิ๊งปิ๊งพี่ได้ไหม พูดว่า love love พี่หมดใจ
ไป
พี่จะ run away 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 from me แล้วก็
หรือรับน้องเป็นแฟ
โอ้น่ารักเฮ้ยถ้าเต้นไม่ยากนะ
ไม่ยาก
ก็คือตามคำที่เราลองไง
ใช่
เนาะเต้นกันได้อะถ้าอยากทำ challenge นี้ต้อง search ว่าอะไร
กดไปเลย แฮชแท็กหนูพูดได้ไหม challenge ค่ะหรือไม่ก็กดที่แผ่นเสียงของพวกเรานะคะ
เออ
หนูพูดได้ไหมความลับนางฟ้า Secret Angel ค่ะ
Energy ดีมากจริงๆนะ มีแฟนคลับบอกว่าทุกคนน่ารักมากเลยอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลายคนบอกว่า โอ้โห กว่าจะได้เป็น เอ็ม วี ตัวนี้ออกมาเนาะ ก็ไม่ง่ายนะคะ แฟนคลับอย่าลืมไปเต้นกันด้วยนะ น่ารักขนาดนี้อะยังไงท้ายๆนี้อยากให้น้องๆฝากผลงานไว้หน่อยดีกว่าจ้า
ได้ ก็ขอฝาก เอ็ม วี ของพวกเราด้วยนะคะ หนูพูดได้ไหมความลับนางฟ้า Secret Angel นะคะ สามารถติดตามได้ผ่านทาง YouTube และ RabbitMoonCorp นะคะ แล้วข่าวสารของพวกเราเป็นไงคะพี่เคลลี่
ก็ถ้าทุกคนอยากติดตามพวกเรานะคะ ก็สามารถไปติดตามพวกเราทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ แค่พิมพ์ไปว่า daruni underscore official และยังมีของค่ายพวกเราด้วยนะคะ เพียงแค่พิมพ์ไปว่า rabbit moon corp ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วถ้าทุกๆคนนะคะ อยากที่จะติดตามพวกเราส่วนตัวทั้ง หก คนนะคะ สามารถที่จะกดเข้าไปทาง following ได้นะคะ ก็จะเจอกับพวกเราทั้ง หก คนเลยค่ะ ทุกคนก็จะเห็นไลฟ์สไตล์ของพวกเราทั้ง หก คนว่าเรา DaruNi ขนาดไหนค่ะ
มันได้ใจ เฮ้ย จะบอกว่าวันนี้มีคนส่งดาวมาให้น้องๆเยอะมากเลยอะในไลฟ์อะนะคะ มีคุณเคนายนะคะ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะ คุณวรชัยก็ส่งดาวมาให้ด้วย อุ้ยคุณเคส่งมาเยอะเหมือนกันนะ ส่งมาหลายรอบเลยนะคะ คุณลานัทด้วย มีแฟนคลับเยอะขนาดนี้มีอะไรอยากจะบอกกับแฟนคลับที่แบบคอย support เราหน่อยไหม
คือมันก็จะแบบถ้าสมมติว่าเราพูดแบบ sensitive มันจะแบบ
ร้องไห้ไหมน้ำตาจะไหล
ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามพวกเรามาเสมอ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเรามาตลอดนะคะเพราะเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่มากที่สุดนะคะ แล้วก็จะตั้งใจทำให้มากขึ้นมากขึ้นทำให้ดีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะๆเลยค่ะ ให้เท่ากับที่ทุกคนส่งกำลังใจมาให้พวกเราเสมอค่ะ รักทุกคนนะคะ
I love you so much.
แฟนคลับหลงแน่ๆเลยอ่ะถ้างั้นวันนี้สุดท้ายนี้ขอตัวแทนหนึ่งคนค่ะ เป็นดีเจส่งเข้าเพลงตัวเองให้ทุกคนได้ฟังกันหน่อยดีกว่า ใครดี
ไป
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 ไปทีต้า
DaruNi is on fleek นะคะ เพลงต่อไปคือหนูพูดได้ไหมความลับนางฟ้า Secret Angel.